ยังอยู่ดีนะคะ เมื่อคืนนี้ มื้อวานนี่ค่ะ ฝนตกแฮงแฮงค่ะ ตกตั้งแต่ประมาณห้าโมงแลงมั้งคะ ยาวจนสอดแจ้งเลยค่ะ เป็นระยะแล้วตกลงมาค่ะ ฮังนก สรุปแล้วยังครบนะคะ เอาก็เป็นห่วงกันเนาะพี่น้องเนาะ หมักม่วงพี่น้องเอ้ยโลนเต็มเลย เดี๋ยวแม่น้อยจั่งสิมันมารอเก็บค่ะ แต่ว่าสิรอเบิ่งต้นไม้ก่อน เบิ่งบักม่วง มันแก่จัดละบ่มหาชนกเนี่ย แต่ว่าเราบ่ร่วงเด้พี่น้องเนี่ย ไอ้ต้นบักม่วงเบานี่ พอร่วงแล้วก็เอาไปเฮ็ดบักม่วงกวน อันค่อนข้างที่จะยากค่ะพี่น้อง เพราะมันเป็นเหนียวเหนียว แล้วนี่ แล้วนี่เนื้อเลาก็บ่เหลืองเด้พี่น้อง เนี่ย แล้วเป็นลูกเขียวๆแบบเนี้ย จริงๆแล้วเลาสุกแล้วนะคะเนี่ย อันนี้บักม่วงกินส้ม มันก็ใช้ประโยชน์ได้คนละอย่างค่ะ ถ้าบักม่วงกินส้มนี่ พอมันสุกแล้วมันก็บ่แซ่บค่ะ มันเป็นเนื้อ บ่หวานพร้อมนะคะ โอ้ย อันนี้มันเป็นบักม่วงพันธุ์อิหยังพี่น้องบอกแม่หน่อยแหน่นี่ หน่วยใหญ่ๆนี่ โอ้ย พอร่วงแล้วก็เป็นแผลแบบนี้ หน่วยบักใหญ่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่น้อยต้องเก็บเอามากินก่อน ฝั่งทางนั้นเป็น เป็นอกล่องสีทองค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่น้อยสิย่างไปเก็บ หวานหวาน หวานเจี๊ยบเลยค่ะ เดี๋ยวมาสำรวจไร่นาก่อนนะคะ หลังฝนตก ปาดโธ่ น้ำเต็มไร่นา น้ำเต็มสาเลยค่ะพี่น้อง นี่แหมเขาเอิ้นฝนตกอีหลี บ่ได้เอาเสียมมาสับหน่อไม้ มื้อนี้สิกินแกงหน่อไม้ พุ่นล่ะ เป็นหน่อขึ้นสนั่นเลยพี่น้องเห็นบ่ เป็นหน่อใหญ่ๆค่ะ เนี่ยฝนตกของแท้เด้มื้อนี้ พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย น้ำเต็มไร่นาแล้วจ้า พุ่นน่ะไก่ป่าก็เต็มสวนเต็มไร่นาเลย น้ำเต็มไร่นาแล้วจ้าน้ำเต็มไร่นาแล้วจ้า อืมพี่น้องเอ้ย อันนี้ต้นไอ้ ต้นไอ้ต้นดอกแค มันไก่ม่วนไว้หน่อยสิเอามันไปต้มเบิ่ง นี่ฟังทางนี้เดี๋ยวแม่น้อยลงสำรวจ ต้นไม้แม่น้อยก่อนเมื่อคืนนี่ลมแรงค่ะ ย้านเพิ่นโค่น เบิ่งไก่ม่วนนี่สิเอามันไปเหมาะหัวซะบ่ หืออยากเจอไหม มาหากินแต่เช้าแท้ หือ ไปหนีไปหนีอย่ามาเคลียร์หยังแต่เสิเด็ดเดี๋ยวนี้ นี่มันสิไล่มันก่อน ฮะ ไป นั่น เอามันเบิ่งเอา มันฝึกบินแต่เช้าเบิ่งพี่น้องมันฝึกบินแต่เช้าเบิ่ง แต่ว่าแม่ไก่ตัวนี้ บ่ค่อย work เวลาเราไล่นี่เลาเลาสิบ่สนใจลูกเลาค่ะ แม่ไก่ตัวนี้ บางโตนี่แม่นเราสิไล่ปานใดเลาสิบ่ทิ้งลูกเลาเดะแม่น้อยสังเกตเบิ่งการ ที่ไก่มาสวนนี่เนาะ บางโตนี่แม่นเราไล่นี่เลาสิบ่แล่นหนีจากลูกเลา แต่ว่าตัวนี้แล่นเอาตัวรอดเนี่ยลูกอยู่ไสก็ช่างนี่ เนี่ย พู้นลูกอยู่พู้นเต็มหนึ่ง เลาก็สิแล่นหนีโลดเอาตัวรอดเป็นยอดดีเว้ยไก่ตัวนี้ น่ะ คันแม่นว่าเขาจับลูกไปก็เจ้าของก็ไปตัวเดียวตั่วเนาะ บางโตนี่เลาเลาเลาสิบ่ยอมเดะพี่น้องแม่นเราไล่จั่งซี้เลาก็สิเลาก็สิแล่นนำลูกเลานะเลาสิต้อนลูกเลาไปนำนะ เนี่ยสังเกตเบิ่งไก่ตัวเนี่ยแม่น้อยไล่ไล่หลายเทื่อแล้ว เลาสิแล่นหน้าตั้งดังแถไปผู้เดียว บัดนี้ลูกเลายังเต็มอยู่ไร่นาพู้นบัดนี้ โอ้ แบบนี้ก็คือกันกับคนนี่ล่ะพี่น้อง บางคนก็ พ่อแม่บางคนก็มันก็ต่างกันคือกันกับสัตว์กับคนก็บ่ต่างกันหรอกพี่น้อง ก็สิเปรียบก็ได้เนาะ บางตัวแม่น้อยไล่นี่ เลา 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 เลาสิไปอยู่พี่น้อง แต่ว่าเลาสิตุ้มเอาลูกเลาเดะ เลาก็สิแล่นตุ้มเอาลูกเลา แล่นหน้าแล่นหลังตุ้มเอาลูกเลาไปนำนะ แต่ว่าตัวนี้บ่แต่ไล่นี่เลาสิบินหนีโลด บินหนีตัวเดียวเลาน่ะ บัดนี้ลูกเลาน้อยน้อยนี่ก็ฮ้องบัดนี้ นี่ล่ะเนาะ อ้อ บ่ว่าสัตว์บ่ว่าสิ่งมีชีวิตล้วนเอาตัวรอดหมด เราก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังเลาดอกหวา เพียงแต่ไล่ซื่อซื่อนี่ล่ะ ของแม่น้อยสิมาเก็บดอกอันนี้ไปลวกค่ะ น่ะ ลูกเลาแตกสวดๆอยู่พี้ ดอกแคนาค่ะ มื้อคืนนี้ มื้อคืนนี้ โอ้ย ฟ้าก็ฮ้องเด้พี่น้อง ฟ้าฮ้องเปี้ยเปี้ยเลย แม่น้อยน่ะนั่งตัดผ้าอยู่ โอ้ย คันสิอั่น อั่นเข้าบ้านไปนอน แต่ว่ามันก็พอนั่งทำงานอยู่นะค่ะ แม่น้อยก็นั่งทำงานไปแล้วฟ้าเปี้ยลง ดับไฟดับบึบ จักมันลงใกล้ใกล้แถวแถวแม่น้อยอยู่นั่นล่ะ แม่น้อยตกใจเกือบตาย ไฟก็ดับบึบลงตายแล้วน้อว่าลงหม้องใดน้อ ทีนี้ก็เลยไปเบิ่ง อั่น ตู้ไอ้ตู้ไฟตู้เบรกเกอร์อยู่บ้าน มัน มันพอฟ้าร้องมัน มัน มัน มันละสับลงปั๊บของมันอัตโนมัติเนาะ แม่น้อยก็เลยไปดันขึ้น อ๋อ ไคอยู่นึกว่ามันหม้อใหญ่มัน นึกว่ามันหม้อใหญ่มันไปแล้วว่ะ ดับแล้วน้อไฟซั้นดอก น่ะ เลากลับมาหาลูกเลาเห็นบ่ เลากลับมาแล้ว เลากลับมาแล้ว เลากลับมาเอิ้นเอาลูกเลา อือ พู้นน่ะ เสียงเขียดฮ้องค่ะพี่น้อง แอ๊บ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  สงสัยเลาสิหว่านตมเดะเนาะบัดนี้ ลูกชาย การหว่านข้าวนี่เฮ็ดนาฝนนี่ยากกว่านาแล้งเดะ ลูกชายว่า คันนาแล้งนี่เรากำหนดน้ำได้ เพราะว่าเราเปล่งน้ำเข้าแม่นบ่ แต่ว่าคันนาฝนนี่ ลางเทื่อเราหว่านไปแล้ว เราหว่านไปแล้วบัดนี้ข้าวกำลังสิตั้งหน่อฝนมาบัดนี้ ข้าวก็เน่าเดะพี่น้อง มันเป็นจั่งซั้นเดะ มันก็แล้วแต่โอกาสของเราเด้บัดนี้ เฮ็ดนา เอาอาศัยโชคดวงเด้บัดนี้ เพราะว่าไฮ่นาแม่น้อยมันเป็นไฮ่นาไฮ่ใหญ่ มันเป่งบ่ค่อยตก พี่น้อง มันเป่งบ่ตก แต่ว่าคันแม่นดำเอานี่ โอ้ย จะมันสิได้ข้าวหลาย จะมันสิงามคักค่ะ หอมหอมนี่พี่น้อง แม่น้อยถือดอกอันนี้ เป็นในห้องจิบเจี๊ยบจับจับอยู่ไก่ม่วนนี่ นี่มื้อนี้สิกินแกงหน่อไม้ค่ะ เห็นบ่คะ อยู่ข้างล่างแฮ่งสิหลายแม่น้อยบ่ทันได้ย่างไปฮอดเดี๋ยวสายๆแม่น้อยสิย่างลงข้างล่างค่ะ